อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้ครับช่วงหน้าต่างกอทเพื่อที่จะมาพูดคุยประเด็นที่เป็นประโยชน์นะฮะทางสังคมนั่นก็คือในเรื่องของฮาลาลนั่นเองนะครับที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสคุยกับท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐานฮาลาล คุณอลงกรณ์พลบุตรนะครับทำให้เราทราบว่ากระทรวงเกษตรนะพยายามที่จะผลักดันนะครับให้ เกิดนะฮะในเรื่องของ ไทยเป็นฮับฮาลาลโลกนั่นเองมีพิมพ์เขียววิสัยทัศน์นะครับแล้วก็แนวทางที่จะปฏิบัตินะครับ ได้มีการตั้งอนุกรรมการนะครับขึ้นมาสี่ชุดด้วยกันนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์และนโยบายการส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐานฮาลาลนะครับซึ่งผู้ที่เป็นประธานในคณะอนุกรรมการชุดนี้ก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัย ดะห์ลันครับตอนนี้อยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์สบายดีนะครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อย
นะสุขภาพยังดีนะ
ครับอัลฮัมดุลิลละฮะอาจารย์ครับก็ดูแลสุขภาพกันนะครับในช่วงนี้อาจารย์ให้อาจารย์เป็นประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์และนโยบายการส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐานฮาลาลเนี่ยอยากอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงขอบเขตการทำงานของอนุกรรมการชุดนี้สักหน่อยซะก่อนครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับครับ นะครับคณะ กรรมการนะฮะส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐานฮาลาลนี่ก็มีคณะอนุกรรมการอยู่สี่ชุด อย่างเช่นที่ทางอาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับนะฮะ
ครับผม ครับ ครับผมครับ
ประเด็นเนี่ยทั้งสี่ชุดเนี่ยนะครับนะฮะที่ที่มีคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์มีคณะอนุกรรมการส่งเสริมการค้าสินค้าและผลิตผล
ครับ
การเกษตรฮาลาล
ครับ
มีเรื่องการส่งเสริมการผลิตการลงทุนนะครับ
ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือเรื่องของการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจ
ครับ
นะพูดกันตรงๆเลยก็คืออันแรกเนี่ย เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์และก็นโยบาย
อืม
เป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับ อันที่สองเนี่ยเราก็จะไปว่าเรื่องของ สินค้าและผลิตผลการเกษตรนะฮะ
อืม
นะครับอันที่สามก็ว่ากันด้วยเรื่องของ การค้า
ครับ
นะฮะการผลิตและการลงทุนเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องการเกษตร อันที่สี่ก็คือเรื่องของทางภาคใต้
อืม
นะครับณระเบียงเศรษฐกิจทางภาคใต้
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยชุดที่สองที่สามที่สี่เนี่ยการจะดำเนินงานนะครับจะต้องเป็นไปในแนวทาง เดียวกันเพราะฉะนั้นคณะอนุกรรมการชุดที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ยนะครับนะฮะ
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าทำงานไม่เสร็จชุดอื่นทำงานไม่ได้เลย
อืม อ๋อครับครับ
นะเพราะว่าเราเป็นผู้ที่ ว่ากันด้วยเรื่องของวิสัยทัศน์
อืม
นะฮะแล้วก็เรื่องของการขับเคลื่อนไองานที่เราทำนะครับแนวทางที่ ที่เราทำนะครับตอนแรกเลยเนี่ยสำคัญสุดเลยก็คือเรื่องของการที่จะต้องหาจุด
ครับ
แข็งจุดอ่อนนะครับเรื่องของโอกาสและก็เรื่องของ
ครับ อืม ครับ
ภาวะคุกคามที่เราเรียกกันว่า SWOT นะฮะ
ครับอือฮึ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้ SWOT ซึ่งได้มาจากการทำงานร่วมกันของคณะกรรมการทุกชุดนะครับในการที่จะร่วมกัน
อืม
ทำสิ่งที่เราเรียกกันว่า SWOT เนี่ยนะครับนะแล้วก็นำเอา
ครับ
SWOT เนี่ยนะครับมาทำนะฮะเป็น Matrix นะฮะก็คือ
อือฮึ
การพัฒนาขึ้นมาเป็น Matrix แล้วก็กำหนดนโยบายนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ
อืม
SWOT ที่เราทำได้จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเราก็ได้แนวทางมาทั้งหมดเนี่ยห้าแนวทางนะครับนะฮะ
ห้าแนวทางครับ อือฮึ มีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ห้าแนวทางนะครับ
ครับ
แนวทางที่หนึ่งเนี่ยเราเราเน้นคือคือเราดูเรามองไปที่ supply chain ห่วงโซ่อุปทาน
อืม ครับ
นะทั้งหมดเนี่ยเรานับหนึ่งที่การรับรองเพราะว่าเราจะพูดกันเรื่องของฮาลาลนะครับฮาลาลเนี่ยหมายความว่าจะต้องมีการรับรองว่าฮาลาลหรือไม่ฮาลาล
อืม ครับ อือฮึ
นะฮะอันนี้เราจะต้องพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพเรื่องของการรับรองแนวทางที่หนึ่งก็จึงเป็นเรื่องของการเพิ่มศักยภาพหน่วยงานรับรองมาตรฐานฮาลาลนะครับ
อืม
มีทั้งเรื่องของการอบรมมีทั้งเรื่องของการพัฒนาทางด้านฐานข้อมูลฮาลาล
ครับ
Big Data นะครับ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของการทำงานร่วมกับกลุ่มอื่นนะฮะมีทั้งเรื่องของการเพิ่มห้องปฏิบัติการ
ครับ
นะครับเอ่อนะฮะเพื่อที่จะทำให้ตรวจเกิดการตรวจสอบพวกวัตถุดิบนะฮะและก็ผลิตภัณฑ์ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราจะต้องขยายห้องปฏิบัติการเนี่ยเข้าไปสู่มหาวิทยาลัยต่างๆนะให้ก็มามีส่วนร่วมนะครับนะครับอันนี้เป็นแนวทางที่หนึ่งนะฮะเรื่องของตัวบุคคลและก็เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือ
อืม ครับ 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 ฮะ ประการต่อมาครับ ครับ
แนวทางที่สองนั้นเป็นเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสินค้าเกษตรและอาหารด้วยมาตรฐานฮาลาลไทย
อืม ครับ
นะฮะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพราะฉะนั้น
อืม
ในส่วนที่สองนี่คือการพัฒนาศักยภาพนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะฮะ
อืม
มีการเรื่องของการเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปนะครับนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปสนับสนุนเรื่องของกระบวนการผลิตนะในภาคการเกษตรนะครับ
ครับ อืม
อันนี้เราเราเน้นเรื่องของภาคการเกษตรนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาศักยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์
ครับ
แนวทางที่สามเนี่ยนะฮะเสริมสร้างองค์ความรู้ในการผลิตและก็บริหารจัดการตั้งแต่ระดับฟาร์มจนถึงผู้บริโภคเพราะฉะนั้นใน
อืม
supply chain เนี่ยมันว่ากันตั้งแต่เรื่องของการเตรียมวัตถุดิบก็คือเรื่องของภาคผลการเกษตร
ครับ
จนกระทั่งเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมนะผ่านกระบวนการโลจิสติกไปจนกระทั่งถึงการจัดส่งอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับจนกระทั่งไปถึงมือผู้บริโภคตลอด
อืม ครับ
supply chain เนี่ยนะฮะจะต้องมีเรื่องของการเสริมองค์ความรู้
อืม
ต่างๆนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะคุยกันเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคนและแนวทางที่สี่ก็เป็นเรื่องของการเพิ่มศักยภาพทางการตลาดและโลจิสติกส์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงด้านนี้นั้นเนี่ยเราเน้นไปในเรื่องของการขาย
อือฮึ อืม
นะการตลาดการขายการส่งออกนะครับจัดตั้งศูนย์กระจายสินค้า
ครับ
การจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลหนึ่งกลุ่มจังหวัด หนึ่งนิคมนะฮะจัดตั้งเขตอุตสาหกรรมใน
อืม
แต่ละภาคนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์และนโยบายเป็นหลักเพราะฉะนั้น
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นห้า แนวทางนะครับมันก็จะมีหน่วยงานที่จะเข้ามาร่วมในทั้งห้าแนวทางเนี่ย
อืม
ช่วยกันเขียนโครงการ
ครับ
กันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันอาหารคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยนะครับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลกรมประมงอันนี้ของ
ครับ
ทางกระทรวงเกษตรมกอชนะครับกระทรวงต่างประเทศนะฮะแล้วก็ทางสภาพัฒน์พวกนี้เนี่ยจะเข้ามารวมกันนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยจะมีหน่วยงานหลักที่จะเข้ามาทำในเรื่องการเขียนโครงการต่างๆนี่ก็ห้าหน่วยงานอย่างที่เอ่ยชื่อไปนะครับแล้วก็หน่วยงานแต่ละหน่วยงานนั้นจะต้องเข้าไปสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
ฮะ อืม ครับ ครับผม อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลก็จะเข้าไปทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยต่างๆอะไร
ครับ อืม
ในในลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เป็นแนวทาง
ครับ
ที่
ครับผม
เรากำหนดไว้
วางเอาไว้ ครับผม อาจารย์ฮะ ในห้าแนวทางเนี่ย โอเค เพิ่มศักยภาพหน่วยงานรับรองมาตรฐานฮาลาล อันนี้เราเข้าใจได้อย่างที่อาจารย์พูด อันนี้จะเอ่อเล็งเป้าไปที่หน่วยงานองค์กรศาสนานะครับ ส่วนประการที่สองเนี่ย ความเชื่อมั่นสินค้าเกษตรโดยเทคโนโลยีนะครับ ทางวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็จะมุ่งตรงด้วยเทคนิควิธีการนะฮะ หลักทางด้านวิทยาศาสตร์มากกว่า พอ
ครับ
อันที่สามส่งเสริมองค์ความรู้ในการผลิต หรือว่าในการบริหารจัดการ อันนี้อาจารย์องค์กรหน่วยงานอีกองค์กรหนึ่งที่น่าจะต้องมีส่วนเกี่ยวโยงเชื่อมโยงนั่นคือองค์กรการศึกษาด้วยหรือเปล่าระดับมหาวิทยาลัยหรืออะไรเงี้ยมีมีส่วนไหมตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคณะกรรมการของเรานั้นนะมีทั้งสถาบันการศึกษา
อ๋อฮะ ครับ
มีทั้งภาคอุตสาหกรรมมีทั้งภาคการเกษตร
อ๋อฮะ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้องค์คาพยพทั้งหมดนะฮะสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำก็คือการสร้างทีม ฮาลาลไทยแลนด์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะขาดหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่ได้
อืมอืม
นะ นะครับเวลาหลายคนเนี่ยมักจะเข้าใจกันผิดว่าฮาลาลนี่เป็นเรื่องของมุสลิมแต่ปรากฏว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่มุสลิม
ครับ ฮะฮะฮะอืม
นะแต่ว่าเขาจะได้ประโยชน์จากเรื่องของการส่งออกเรื่องของการค้าขายนะครับนะ
ครับ
เรื่องของการนำเข้าหรือแม้กระทั่งเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ทุกหน่วยงานเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นฮาลาลเนี่ยสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยปีหนึ่งเป็นแสนล้าน นะฮะแล้วก็เงินทั้งหมดที่ได้เข้ามานั้นเนี่ยส่วนใหญ่
อืม ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น
ครับ
จะเข้าไปสู่ภาคอุตสาหกรรมภาคธุรกิจซึ่งไม่ใช่มุสลิมมุสลิมที่เราเข้ามาทำงานเป็นแกนหลักนั้นก็คือเรื่องของคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสำนักจุฬาราชมนตรีสถาบันมาตรฐานฮาลาลตรงนี้เนี่ยที่เราเข้าไปเพื่อที่จะทำให้ฮาลาลประเทศไทยเนี่ยได้รับการยอมรับในเชิงสากล
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นจะทำให้ เราเห็นว่าโดยภาพกว้างเนี่ยนะครับก็เป็นการเชื่อมโยงกันนะฮะระหว่างการสนับสนุนจากภาครัฐและก็หน่วยงานนะฮะองค์กรทางด้านศาสนาเชื่อมโยงกับมิติทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับ
อาจารย์ครับสิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก่อให้เกิดประโยชน์นะฮะกับพี่น้องประชาชนคนไทยโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือประชาชนก็ตามแล้วก็เป็นผลพวงทำให้เศรษฐกิจของไทยดีขึ้นด้วยสิ่งที่เราคุยกันวันนี้อาจารย์มันจะเห็นเป็นภาพลักษณ์ชัดเจนขึ้นมาเนี่ยประมาณสักเมื่อไหร่ครับอาจารย์
จริงๆหลังจากที่เราทำกันไปแล้วเนี่ยนะครับคณะกรรมการทุกชุดเนี่ยก็ดำเนินการกันไปนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าหัวใจหลักสำคัญนั้นเนี่ยก็คือเรื่องงบประมาณที่จะเข้ามาสนับสนุนเราเขียนโครงการเพื่อที่จะของงบประมาณไปนะครับนะทั้งหมดเจ็ดปีก็จะเริ่มมาที่ปีหกหกไปจนกระทั่งถึงปีเจ็ดสิบ
ครับ อืม ครับ ครับ
ตรงนี้นี่ นะครับทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยมี มีมติเห็นชอบในเรื่องของวิสัยทัศน์ไปแล้ว
อืมครับครับ
นะ แต่ว่าประเด็นของเราเนี่ยก็คือเรื่องของโครงการต่างๆเหล่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องรอ
อือฮึ
งบประมาณรอการสนับสนุนรอมติคณะรัฐมนตรี
ครับ
สำทับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามติคณะรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่ยังไม่มานะฮะ
ครับ
เราจะทำงานไม่ได้ตอนนี้เราก็
เดือนหน้าแล้ว
ค่อยๆเริ่มจะ
อืม
ดำเนินการกันบางส่วน
ครับผมเอาละครับอันนี้เราคงพอเข้าใจในภาพกว้างและผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะฮะก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับในช่วงสุดท้ายฮะอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้ด้วยครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชน นะครับทั้งที่เป็นมุสลิมทั้งที่เป็น พุทธเป็นคริสต์และก็ศาสนิกอื่นๆเนี่ยนะครับนะรวมทั้ง
ครับ
ผู้ที่อยู่ในวงการไม่ว่าจะอุตสาหกรรมธุรกิจ นะครับหรือว่าผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยอยากจะให้ทราบอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของฮาลาล นะวันนี้เนี่ยเรื่องของฮาลาลเนี่ยคุณประโยชน์ของฮาลาลนะครับในสร้างรายได้ให้กับทั่วโลกนั้นเนี่ยขณะนี้เขานับกันไป ถึงระดับสี่ล้านล้านเหรียญสหรัฐ นะทั้งที่เป็นบริการทั้งที่เป็น
โอ้ครับผม อืมครับ
สิ่งที่เป็นอาหารและก็ไม่ใช่อาหารทั้งหมดเลยเนี่ยเฉพาะอาหารนะครับนะ
ครับ ครับ
หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญ
อืมฮึ
สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นนี่มีมูลค่ามหาศาลเลยนะครับในกรณีของประเทศไทยเนี่ยเรามีรายได้จากเรื่องของฮาลาลเมื่อเรานับเฉพาะการส่งไปที่ยังประเทศมุสลิมเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะประมาณ หกพัน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะฮะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเงินเนี่ยไทยนี่ประมาณ สองแสน ล้านนะครับนะฮะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วอันนั้นเป็นเรื่องของแค่ประเทศ
อืม
สมาชิกของ โอ ไอ ซี ห้าสิบเจ็ด ประเทศแต่ว่าประเทศทั้งหมดมันเกือบสองร้อยประเทศนะฮะ
ใช่ครับ
นั้นเนี่ยเราพูดแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นนะฮะนี้เนี่ยเรามี
ครับ
รายได้ นะมหาศาลนะครับตรงนี้ผมก็เลยคิดว่า สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พวกเราทั้งหมดนะคนไทยทั้งหมดเนี่ยช่วยกันสนับสนุนก็คือฮาลาลนั้นจะนำมาซึ่งเม็ดเงินนะที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยนะไม่ได้เป็นผลประโยชน์เฉพาะมุสลิมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ส่วนใหญ่เลย
ครับ ครับ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผลประโยชน์ที่จะตกแก่
อืม
ภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรนะครับแล้วก็ภาคธุรกิจ
ครับผม ครับผมเอาละครับ วันนี้ทางรายการนะต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัย ดะห์ลันนะครับ ท่านประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนวิสัยทัศน์และนโยบายการส่งเสริมสินค้าและผลิตผลการเกษตรมาตรฐานฮาลาลเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ สลามอะลัยกุมครับ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าต่างกอทเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์